หญิง ฉันนี่บ่แม่นว่าคนสิเอาเรื่องภายในครอบครัวมาเว้าให้คนอื่นฟังมักง่ายเดะ เรื่องเว้าพื้นผัวจั่งซี้ฉันแฮ่งบ่มักเลย มันบ่ดีปานใดเดะสูเรื่องในนำออกให้คนอื่นรู้นี่ มื้อนี้ก็เป็นงานกีฬาสีของโรงงานก้อนแก้วก้อนคำแต่นี่ปานใดมันสิไปบุพากันนั่งเผาหัวอยู่นั่น แต่ว่าหญิงเธอเห็นบ่สตาร์ทคู่ขาวๆที่มันใส่อยู่นั่น มันลงทุนซื้อก่อนมื้อแข่งมื้อหนึ่งคู่ละ สามพันห้าร้อย หญิงเอ้ยฉันสิเป็นลมเพื่องานนี้งานเดียวมึงต้องทุ่มเทลงทุนคักขนาดนั้นเลยเหรอนางก็หันมาค้อนฉันควับการเป็นหัวหน้าคนน่ะมันต้องมีปฏิสัมพันธ์กับลูกน้องบ่แม่นสิโขกสับเขาแต่ในเรื่องงานนอกเหนือเวลางานเฮาก็ต้อง relax ต้อง entertain ลูกน้องบ้างว่าซ่านหญิงมันเกี่ยวหยังกันกับสตาร์ทคู่ละ สามพันห้าร้อย ซะดิ <laughs> บอกอันนี้เหมือนเก็บกดมื้อนี้ก้อนแก้วก้อนคำของเฮาก็ใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสองพุ่นพุ่นหญิงผู้บ่าวเบอร์ยี่สิบสองยิ่งเขาพร้อมคือสิว่าเจ้าของคักเนาะวุ้ยมันใส่เพิ่นไปงานมื้อนี้เพิ่นก็บ่ลืมที่สิเก็บภาพเก็บวิดีโอมาให้เมียเฮ็ดคอนเทนต์เด้เพราะว่าชีวิตเรามันจะไม่ใช่ของเราอีกต่อไป เอฟ ซี ต้องรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตประจำวันของฉันกับเธอ <laughs> ฉันก็ขอนางเนาะเธอเธอให้ฉันไปนำแน่นางก็บอกว่าเขาบ่ให้คนนอกไปนอนท่าฉันอยู่ห้องนี่แหละแต่อย่าทะเลถลายไปไสเด้อล่ะพันนะฉันก็เลยบอกว่าจ้าบ่ไปไสก็บ่ไปแต่หญิงเธอเบิ่งสูทกีฬาที่มันใส่ดูมันเอาความมั่นอกมั่นใจมาแต่ไสว่ามันใส่ใส่เอ็มได้ซั่นเด้ฮัดอ่อนตอนฉันว่ามันสมงัวหญิงสั่งเสื้อผ้าบ่ได้เบิ่งหุ่นเจ้าของเลยเจ้าของใหญ่ลึกจึกปานนั้นจังได๋จังไปสั่งใส่กางเกงว่าซั่นคนอื่นเขาใส่เขาก็ใส่แบบหลวมแม่นบ่ตัดภาพมาที่บ่ก้อนแก้วก้อนคำเฮาใส่สู่ฉันนึกว่ากางเกงสเตย์แหมแก้มก้นสองแก้มฉันนึกว่าหน่วยบักตาลโอ้ยสั่งเสื้อผ้านี่บ่ได้เบิ่งสภาพหุ่นเจ้าของจะเป็นล้มเหลวคักซะงานงานนี่เขาก็จัดร่วมกันสามโรงเนาะแต่โรงของนางอ่ะส่วนมากก็สิมีแต่ผู้ชายน่ะหลายแต่อีกสองโรงละหญิงเอ้ยมีแต่ผู้สาวแต่ว่าคิดไปคิดมาก็คงสิบ่มีผู้ใดมักนำฉันดอกตี้หน้าเอ็นๆจังซี่ <laughs> ยามมีงานจังซี่น่ะนางสิทุ่มเทนางสิเต็มที่บ่คักเลยเด้แต่ว่าพอแต่จบงานแล้วละหญิงยากไผล่ะยากฉันคือเก่าสั่งคอลลาเจนให้แน่สั่งยานวดให้พร้อมเพราะว่ายามมันได้เล่นน่ะหญิงมันบ่ได้เบิ่งสังขารเจ้าของเด้ว่าเจ้าของเฒ่าคักแล้วสิมาเล่นสมบุกสมบันคือจังเจ้าของเป็นเด็กน้อยคนหนุ่มมันก็บ่แม่นแหมฉันก็บอกนางก่อนสิไปเนาะมื้อนี้เต็มที่เลยเด้อเฒ่าฉันก็สิบ่กำหนดเวลามื้อนี้เป็นวันของเธออยากกลับตอนใดก็กลับเลยฉันสิบ่โทรเล่าหรือบ่โทรตามคือโดนๆเที่ยแหมหญิงนางสิได้มี relax แบบนี้ปกตินางก็เฮ็ดแต่งานหลังจากจบงานกีฬาสีแล้วเนาะก็บ่แล้วเด้พากันไปกินเลี้ยงต่ออีกมองไปกินเลี้ยงกับบรรยากาศดีดีนางก็บ่ลืมที่สิเก็บภาพมาฝากฉันร้านอาหารเขาก็เลี้ยงกระต่ายปล่อยไว้หลายหลายหญิงเป็นตลาดแซ่บๆ <laughs> หยอกหยอกเวลานางเก็บภาพมาแบบนี้นางก็สิเว้าตลอดเลยเด้โอ้ยคิดฮอดอีหลาเนาะอยากพาอีหลามากินมาเที่ยวแบบนี้เนาะสูนางสิคิดฮอดครอบครัวตลอดเลยฉันก็บอกนางว่าเอ้ามื้อนี้ปล่อยผีเต็มที่เลยเด้อเฒ่าตามสบายเฮ็ดงานเมื่อยมาทั้งปีแล้วส่วนฉันก็สิอยู่มอๆแม่ๆอยู่ห้องบ่ไปไสดอกและนี่ก็คือบรรดาเพื่อนร่วมงานของนางที่พากันไปนำกันนั่นล่ะแต่ว่าไปแบบนี้ก็หายห่วงเพราะว่าบ่ได้เอารถเจ้าของไปก็กินก็เมาได้เต็มที่เพราะว่ามีรถตู้รับส่งแต่นางก็ยังยิ่งคำถามมาหาฉันอีกเด้ถ้าบ่คิดสิโทรตามฉันบ่คิดสิโทรนำฉันเลยบอกว่าซั่นเอาสู่ฉันก็คิดพ้อยามเจ้าของไปเนาะยามมีคนมาโทรตามโทรนำเฮาจังซี่เฮาก็ม่วนเฮาก็สนุกบ่ได้เต็มที่แหมฉันก็เลยบอกว่าเอาเธอตามสบายเลยฉันให้อิสระเธอเต็มที่มื้อนี้นะและนี่หญิงเอ้ยพอตะน้ำลำไยเข้าร่างกายไม่ก็บ่ว่างจักเทียจ้าร้านอาหารที่เพิ่นไปกินเลี้ยงมันก็สิมีห้องจัดเลี้ยงห้องคาราโอเกะให้เพิ่นได้นั่งร้องนั่งม่วนกันเว้ยถูกใจบักนาเอ็นปันหยังล่ะฉันละคิดเป็นห่วงหมู่ที่ไปนำกันมันได้ร้องนำมันจากเพลงบ่ซั่นเด้เบิ่งทรงแล้วฉันย้านมันบ่ว่างไมค์ให้คนอื่นแหม แต่ว่าได้เห็นนางรีแลกนางม่วนแบบนี้ฉันก็ดีใจได้หญิง เบิ่งจากหน้าตาและรอยยิ้มเพิ่นโลด เอฟ ซี ทุกคนก็สิบ่ค่อยได้เห็นแม่นบ่มุมของก้อนแก้วก้อนคำเป็นแบบนี้ ส่วนฉันที่เป็นเมียก็บ่ค่อยเห็นคือกัน เพราะว่าชีวิตนางนี่ก็สิวนลูปมีแต่เรื่องงานหน้านี่ก็สิคือจั่งคนอมทุกข์อยู่ตลอดเวลา แต่ระหว่างที่นอนติดเตียงรอก้อนแก้วก้อนคำกลับมานั่น เพื่อนบ้านฉันก็เป็นห่วงฉันย้านฉันเหงาก็ได้ชวนฉันมากินข้าวแลงนำแต่ว่าคำว่ากินข้าวแลงซื่อๆมันก็บ่มีอยู่จริงคันสิไปทากินข้าวแลงนำเพิ่นซื่อๆมันก็น่าเกลียดเลยปองแปงปองแปงติดไม้ติดมือไปนำและคำว่าอยู่เหมาะๆแม่ๆท่าผัวมันก็บ่มีอยู่จริง <laughs>